สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ จริงๆถามว่าอยากจะฟังมันไหม ไม่อยากฟังมันเลยนะคะ ไอ้คนไร้ขน ไอ้คนไม่มีสมอง ไอ้คนไร้จรรยาบรรณ ขนาดคนที่ตายไปแล้วคนที่เสียไปแล้วเนี่ย เขาแค่ออกมาพูดถึงเรื่องเงินที่มึงเป็นหนี้เขาเนี่ย เอาออกมาเนี่ย มึงไม่จ่ายเขาไม่พอ มึงยังเอาเขามาเหยียบย่ำอีก สมองมึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า กูถามมึงแค่นี้ มึงบอกว่าเวลาไปกินกับมึง มึงเลี้ยงเยอะกว่านี้อีก แต่มันเขาทำอะไรให้มึงได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่อง YouTube ด้าน YouTube ทำให้มึงทุกอย่างอดตลับขับตานอน มึงใช้เขาไปโน่นเขาก็ไป เขาก็รู้เขารักมึงเขานับถือมึงขนาดไหนไอ้ควาย มึงอะมีสมองบ้างหรือเปล่า กูถามมึงหน่อย เงินไม่คืนให้เขาเอาไลน์มาแฉ เอาไลน์ที่น้องบ่าวต้นไปคุยกับมันเอาไลน์มาแฉ เพื่อที่ประจานให้ FC ควายควายที่แดกหญ้าบางคน มาลุมด่าบ่าวต้น ซึ่งบ่าวต้นเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว มึงทำได้ยังไง มึงยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า หรือว่ามึงเป็นคนเลวคนชั่ว กูถามมึงแค่นี้ แทนที่คือน้องเขาตายแล้วเนี่ย มึงเอาเงินไปคืนพ่อแม่เขา ไปทำบุญให้น้องเขา มึงทำไม่เป็นเหรอไอสัตว์ ทำไมมึงมันได้เลวได้ขนาดนี้ เหี้ย เหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นคนของคนที่ตายไปแล้ว คนตายไปแล้วไม่สามารถฟื้นขึ้นมาเถียงกับมึงได้ เหี้ย จริงหรือไม่ FC เอาเขามาเหยียบย่ำให้ FC มันกระทืบบ่าวต้นอยู่ใต้คลิปมันใต้ไลฟ์สดมันด่าบ่าวต้นเสียหายหาย แถมมามุดช่องด่า EYMB ลูกน้องอีหมารับใช้ของอีหมาดำยังมาด่าบ่าวต้นในช่องนางฟ้า มันเลวกันขนาดไหนคิดดูแล้วกันนะ FC คนอย่างมึงพวกมึงเนี่ยมันพวกชั่ว ไอ้พวกที่เห็นแก่เงิน ทำกับคนไม่มีทางสู้ เอาลายออกมาประจาน ให้คนนั้นเหยียบน้องคนที่เสียชีวิตน้องบ่าวต้นที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยขนาดเขานับถือมึงขนาดไหน มึงบอกเลี้ยงดูปูเสือบ่าวต้น กับอะไร แต่กูถามมึงหน่อยสิ กูถามมึงหน่อยสิ มึงเลี้ยงดูปูเสือเขา แต่เขาทำอะไรให้มึงได้ตั้งหลายอย่าง ชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้ให้เป็นไม้เขาก็ไปกับมึง แต่ทำไมมึงไม่เคยใส่ใจเขาเลย พอเขาไม่ทำตามมึงโกรธเขา มึงไปเหยียบย่ำลุงพลเขารับไม่ได้เขาก็ต้องไปอยู่เคียงข้างกับลุงพลสิ ไอ้ควาย เพราะว่ามึงไม่มีความเป็นคนไง เป็นหนี้เขาก็เอาไปใช้หนี้ส่วนหนี้ มึงเลี้ยงดูปูเสือเพราะมึงเสนอทุกครั้งแล้วมึงก็ไลฟ์สดทุกครั้งเวลามึงเลี้ยงบ่าวต้นน่ะกูเห็นตลอดเวลา มึงไปเลี้ยงตรงไหนกูก็เห็นว่ามึงไปเลี้ยง แต่ส่วนอื่นมึงก็รู้ว่าน้องเขาไม่มีเงิน แต่มึงจะมาเหยียบย่ำกับคนที่ตายไปแล้วเขาไม่สามารถมานั่งเถียงมึงได้ว่าสิ่งที่มึงเอาออกมาโชว์เนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ เขาทำได้ไหมเขามานั่งเถียงมึงได้ไหมเขาเป็นคนเขาเสียไปแล้วเขาตายไปแล้ว แต่มึงพยายามเอาคนตายมาหากินมึงด่าพวกฝั่งกูเนี่ยออกมาหากินเอาคนตายมาหากินฝั่งมึงนั่นแหละเอาบ่าวต้นไปหากินเอามาเหยียบถ้ามึงเป็นคนดีจริงๆเนี่ยมึงจะเอาลายมาแฉบ่าวต้นเหรอลายอันนั้นเป็นลายจริงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ คิดดูเอาเองแล้วกันนะคะ FC ว่ามันเลวขนาดไหนเงินแค่นี้มันคืนไม่ได้แถมมันเอาบ่าวต้นออกมาให้ FC ของมันด่าบ่าวต้นบ่าวต้นเสียชีวิตไปแล้ว FC สงสารบ่าวต้นไหมคะ คนเลวๆอย่างนี้มันทำได้หมดจริงๆเลยเกิดมาในชีวิตนางฟ้าแม่งไม่เคยเห็นเนี่ยไอ้เหี้ยตัวไหนแม่งเหี้ยขนาดนี้ จริงๆ ดูความเลวความชั่วมันนะคะ FC มันมาใส่ร้ายบ่าวต้นที่บ่าวต้นเสียชีวิตไปแล้วบ่าวต้นออกมาทวงเงินมันไม่ยอมไปเคลียร์แต่บ่าวต้นตายไปแล้วบ่าวต้นเสียชีวิตไปแล้วมันเอาออกมาพูด คิดดูแล้วกันนะคะ FC แทนที่มันเนี่ยจะเอาเงินไปคืนเขามันก็ไม่เอาไปคืนเขาแถมมันมานั่งด่าบ่าวต้น เอาไลน์ที่เคยคุยกับมันเอามาเปิดเอามาแฉคนเร็วๆอย่างพวกมันมันยังจะยืนอยู่ในสังคมเหรอคะ FC มันมาทำลายคนไม่มีทางสู้คนที่เสียชีวิตไปแล้ว FC คิดยังไง และ FC ที่หลงทางไปทางมันเนี่ยยังจะหลงทางไปทางมันอีกเหรอมันเลวขนาดนี้เนี่ย ขอถามหน่อยเถอะค่ะ ถ้ามันไม่เอาลุงมาเหยียบย่ำเนี่ยบ่าวต้นจะย้ายข้างไปอยู่กับลุงเหรอจะออกจากชีวิตมันเหรอ เพราะว่าน้องเขาเกิดมากับลุงพลเขาไม่ได้เกิดมากับมัน เขาช่วยเหลือมันทุกอย่างตั้งแต่มันมาเป็นทนายหัวโปกให้กับลุงตั้งแต่วันแรก บ่าวต้นเป็นคนดูแลมันตั้งแต่วิดีโอตั้งแต่ทุกอย่างบ่าวต้นทำให้หมดโทรหาบ่าวต้นบ่าวต้นโอเคบ่าวต้นมามึงจ่ายค่าน้ำมันกูรู้ เพราะว่ามึงไลฟ์สดตลอดเวลามึงทวงตลอดเวลากับคนที่มึงให้ แต่คนที่เขาตอบแทนบุญคุณมึงก็คือเขาสอนมึงให้ทำ YouTube ได้ไอ้ควาย มึงยังไม่สำเนียดยังไม่สำนึกอีก กูถามจริงๆเถอะ มึงเลี้ยงบ่าวต้นเป็นล้านเลยเหรอ อาหารการกินน่ะขนาดกับอาจารย์เสนมึงยังไปทวงเงินค่าโรงแรมเขาไอ้สัตว์ คนอย่างมึงแม่งเลวเลวทำไม่ธรรมดาไม่ได้นะคะ FC ชั่วด้วยไอ้คนไม่มีขนเนี่ย ออกมานะคะ ออกมาว่าคนที่ตายไปแล้ว ออกมาว่าน้องบ่าวต้นที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนดีๆเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ไหมคะ FC คนดีๆเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่า แทนที่จะเอาเงินไปคืนเขากลับมานั่งเหยียดหยามบ่าวต้น กลับมานั่งต่อว่าบ่าวต้นว่ากูให้มึงกินเยอะกว่านี้อีก มึงพูดหมาหมาแบบนี้ได้อย่างไร ไอ้เลว คือมันเลวขนาดลุงพลดีกับมันขนาดไหนมันยังเลวอะ FC แล้วนี่บ่าวต้นเนี่ย เขาเสียใจขนาดไหนแล้วเขามีอีกตั้งหลายๆอย่างที่จะแฉมันน่ะ แต่บังเอิญบ่าวต้นเสียชีวิตไปก่อน ไม่งั้นน่ะมึงจบเหแน่ทนายหัวโปก อีควาย บอกจริงๆเลยนะคะ FC ว่าเจ็บใจแทนบ่าวต้นมาก เอาน้องเขามาเหยียบย่ำน้องเขาไม่มีทางสู้แล้วน้องเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาตอบ มาเถียงกับมันได้ น่าเห็นใจไหมคะ FC หนูสงสารบ่าวต้นจับใจเลยเอาตรงๆเลย คนอะไรมันเหี้ยได้ขนาดนี้ ตรงๆเลย มึงจำคำพูดกูไว้เลยนะ สักวันหนึ่งบ่าวต้นจะต้องเอาคืนมึง ไอ้สารเลว